คือหนูไม่แค่ยี่สิบบาทอะค่ะคุณน้า
ถ้ายี่สิบบาทนะก็ไม่ได้กำไรอะสิ
แล้วขายของใหม่แล้วคะวันนั้นยังเห็นขายผักชีอยู่เลย
เปิดแล้วนะจ๊ะเปิดแล้วจ้าร้านขนมเบื้องจ้า ขนมเบื้องทำใหม่นะจ๊ะวันนี้ใส่กระปุกน่ารักมากเลยมีตั้งสามรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นรสคาราเมลรสนมเนยแล้วก็รสฝอยทองนะจ๊ะใครอยากซื้อมาซื้อกันเลยนะจ๊ะตลาดนี้เป็นตลาดใหม่จ้าแล้วฉันก็มาลงล็อกร้านแรกด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าขนมจ้า
แม่ค้าคะหนูขอซื้อขนมหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้าวันนี้นะจ๊ะนี่มีหลายรสเลยขนมเบื้องอบกรอบของแม่กำไรนะจ๊ะกำลังทำสินค้ามาใหม่เลยนะจ๊ะเนี่ย
ขายและกระปุกละเท่าไหร่
กระปุกละสามสิบห้าบาทจ้ะหนูเอาเอารสไหนดีจ้ามีสามรสเลยจ้าเลือกได้เลยจ้ากระปุกละสามสิบห้าบาทเท่านั้น
คือหนูไม่แค่ยี่สิบบาทอะค่ะคุณน้า หนูคงไม่ได้กินแล้วค่ะ
ถ้ายี่สิบบาทนะก็ไม่ได้กำไรอะสิ อืมแต่ก็ไม่เป็นไรฉลองเปิดร้านใหม่งั้นนะลดให้นะจ๊ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะคุณน้าจริงเหรอคะ
ไปหนึ่งกระปุกนะจ๊ะยี่สิบบาทขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ค่ะ
บ๊ายบายจ้าอย่าลืมบอกเพื่อนมาอุดหนุนกันนะ
ได้ค่ะ
มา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 
กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะเก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อุ้ยแล้วขายของใหม่แล้วคะวันนั้นยังเห็นขายผักชีอยู่เลย
ผักชีกินแล้วติดฟันกินไม่มันกินติดเหงือกจ้า
เออวันนี้ขายอะไรเหรอคะ
ขายขนมเบื้องจ้าอันนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะจ๊ะอบกรอบเรียบร้อยใส่ออกซิเจนทำให้ขนมเนี่ยอยู่ได้นานมากเลยจ้า
อ๋อ
มีส่งออกด้วยนะจ้ามีเพจด้วยนะจ้าเพจนี้เลยจ้า
อ๋อค่ะหนูก็ว่าอยู่เลื่อนผ่านร้านมันคุ้นๆนะ
ใช่แล้วค่ะน่าทานมากเลยเอาไหนดีจ้า
มีไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้ฝอยทองคาราเมลแล้วก็นมเนยจ้า
เอาฝอยทองค่ะ
ได้เลยจ้าฝอยทองอาจ้า สามสิบห้าบาทจ้า
นี่ใจน้องทอนจุ๊บบัว
โอ้ไม่ต้องทอนว้ายแต่แล้วคงจะเป็นผลบุญเมื่อกี้ที่เราให้เด็กน้อยคนนั้น มามัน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 
หมาขนมสิคะ
อ๋อ มันมันมันค่ะขอบใจนะจ๊ะหนู
จ้าไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีจังเลย
ขายอะไรเหรอคะ
ขายขนมเบื้องจ้าขนมเบื้องอบกรอบจ้า
มีรสอะไรบ้างคะ
มีนมเนยแล้วก็คาราเมลฝอยทองจ้า
หนูเหมาหมดได้ไหมคะแต่หนูเอาหวยให้คุณน้าแทน
โอ้เหมาหมดเลยแลกหวยเหรอจ้าแล้วหวยหนูมีกี่ใบอะจ๊ะ
มีใบเดียวค่ะ
ใบเดียวก็เท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหม หนึ่งร้อยสามสิบห้าสามสิบห้าอ่าโอเคโอเคจ้าโอเคจ้า งั้นฉันลดให้นะถือว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดของขนมเบื้องของฉันแล้วก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะจ๊ะหนูว่าฉันน่ะเปิดร้านขายขนมเบื้องอบกรอบแล้วของไม่กำไร
ได้เลยค่ะคุณน้า
ขอบใจจ้า
นี่ค่ะ
อ้าวเงินยี่สิบบาทนะไม่เอานะเอาหวยก็แล้วกันนะ โชคดีนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้ายตายแล้วลูกค้าใจดี ไม่ได้ให้เงินไม่มีเงินจ่ายค่าขนม แต่ก็เอาหวยมาให้ ไปไปตรวจหวยดีกว่าเผื่อวันนี้ถูกหวย วันนี้ทำความดีเยอะมากเลย ไปตรวจหวยไปตรวจหวย
เลขที่ออกหกสองเก้าศูนย์หนึ่งแปดหกสองเก้าศูนย์หนึ่งแปด
หกสองเก้าศูนย์หนึ่งแปด ถูกแล้ว ถูกแล้ว ที่ความดีของฉันทำให้ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง